ชุมชนท่องเที่ยวบ้านผาสามยอด บ้านผาสามยอด ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลผานกเขา อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เราไปดูกันดีกว่า ว่าหลังจากที่มีโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านผาสามยอด มีการพัฒนาเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมนายบุญคุ้มหนันเผือกครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านผาสามยอด ตำบลผานกเขา อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ ผาสามยอดภูผางามเลือดล้ำค่าทรัพยากรยอดยิ่งถิ่นบวรประชากรอยู่ดีวิถีไทยแหล่งท่องเที่ยวงามเด่นเป็นประจักษ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพรั่งพร้อมคุณธรรม เกษตรกรรมอินทรีย์ สุขภาพดีมีวินัย บ้านผาสามยอดก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่รับโครงการ OTOP นวัตวิถีในจังหวัดเลยของเรานะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่รับโครงการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในชุมชนของเรานะครับ มีธรรมชาติที่สวยงามแห่งแรกก็คือเรื่องของน้ำตกก็คือน้ำตกทานทองล่องไผ่ แห่งที่สอง ก็คือน้ำตกอาลีดอย แหล่งที่สามก็คือน้ำตกผาสวนหวาง ส่วนแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของการปลูกพืชแบบผสมผสาน ไปเที่ยวไปกราบนมัสการพระใหญ่ที่ภูซาง แล้วก็จุดชมวิว แล้ว แล้วก็เรื่องของ เกษตรอินทรีย์ อินทผลัมแห่งประเทศไทย แล้วก็ศูนย์เรียนรู้บัญชีครัวเรือน แล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมลำโพงลาง ที่วัด แล้วก็โรงเรียน
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปท่องเที่ยวกันที่บ้านผาสามยอด เที่ยวชมผาสามยอด พร้อมทั้งเลือกซื้อของฝากสินค้า OTOP ที่เป็นฝีมือของชาวบ้านผาสามยอด บ้านผาสามยอด รอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ
พี่น้องบ้านผาสามยอดยินดีต้อนรับและให้บริการกับ ผู้ที่มาเยือนและผู้ที่มาเยี่ยมและผู้ที่มาเที่ยวโครงการ OTOP นวัตวิถีทุกท่านนะครับ